ตอนนี้ก็เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็ลูกค้าก็จางนิดนึงก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูเนาะอู้ดอกไม้มันเริ่มออกแล้วนะ มันหน้าร้อนนะคะ ตรงเขาเนาะ นี่เราก็จะถ่ายให้ดูนะคะ สวยมากเลยเนาะ สวยมากนะตรงเขา แล้วเราก็จะเดินไปตรงนู้นนะ มันจะวิวสวยอยู่ นี่นะคะ จะถ่ายให้ดู เนาะ สวยมากเลยนะ เวลาทุ่มครึ่งนะเนี่ย ถ่ายให้ดูเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ช่วงหน้าร้อนนะคะ คนก็สิ มาพักผ่อนเนาะ แคมปิ้งบงก็คือรถพักร้อนเขาเจ้านะคะเนาะ นี่เนาะ โอ้สวยมาก สวยงามมากเลยจ้ะ แดดออก ฝนตกแล้วก็แดดออกเนาะ มันเป็นเขา วิวสวยดี อากาศแบบดีมากเลยอะ ดีมากสวยมากด้วยนะคะ เมืองเขาเจ้า มลพิษบ่ค่อยมีนะ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์เนาะค่ะเนาะ เป็นโบสถ์ เป็นโบสถ์ สวยมากนะ สวยมาก โอ้ ดูสิเขา นะคะ ก็จะเป็นเมืองเล็กๆ เมืองบ่ใหญ่นะจ๊ะ เวลาเราไปซื้อของหรือว่าซื้ออาหารไทยก็ต้องเข้าในเมืองเนาะ เข้าในเมืองอันนี้ก็จะเป็นหลุมฝังศพของคนที่ตายเนาะฝรั่งเนาะจ้ะ เขาเจ้าซื้อ นับถือศาสนาคริสต์เนาะ อันนี้นะคะ เขาเจ้าก็สิมาพักร้อนกันช่วงหยุดยาวๆหรือ เวลาเพิ่นลาพักร้อนจั่งซี้เดือนหนึ่งเขาเจ้าก็มาต่างบ้านต่างอากาศเนาะค่ะเนาะ สวยมากเลยนะ สวยมากรู้ เราก็จะถ่ายไปดูดูไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ เฟเรียเนาะเขาเจ้าเอิ้นเฟเรีย สวยมากเลย นะคะ แต่วิวตรงนี้สวยมาก บรรยากาศนี่ดีมากเลยดูสิ นะคะ มันก็จะสวยสวยมากเลย เป็นเขา เนินเขาสวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นใกล้ทะเลเนาะจ้ะเนาะใกล้ทะเลแบบว่า ผู้ใดมีเรือก็ขับเรือมาพักผ่อน ช่วงหน้าร้อนนี่จ้ะเขาเจ้าจะเฟเรียกันก็คือหยุดพักร้อนกัน พาครอบครัวมาเที่ยวสิจ้ะ ตี๋มายนี่ก็มักบรรยากาศเนาะค่ะเนาะมักบรรยากาศ เนาะค่ะเนาะมักบรรยากาศ บรรยากาศเขาเจ้าสวย สวยงามมากนะจ๊ะ เดี๋ยวเราสิเข้าลงไปเบิ่งเนาะฮะ สิเป็นทะเลเนาะ จะเป็นทะเล สวย อันนี้ก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศ ก็สิมีรถจ้ะ ฝรั่งเขาเจ้าก็จะพาหมาพาลูกเขาเจ้ามาเที่ยวกันเนาะค่ะเนาะ เฮาสิเข้าไปเบิ่ง โอ้โห แบบสวยมากอะพี่น้องเอ้ย ฮัลโหล นี่นะคะ สวยมากนะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูตรงนี้กันนะ ไปดูตรงนี้กัน เราจะเดินเร็วๆหน่อย ลูกค้ามันจ้างก็เลยขอเพิ่นมา มานั่น โอ้ย ดูสิ พุ้นน่ะ สวยมากเลยอะพี่น้อง สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นบ้านพัก เวลาคนมาพักร้อนอย่างนี้นะจ๊ะ นี่ วันหยุดยาวๆ เขาเจ้าก็พาลูกพาหลานเพิ่นมาเที่ยว มากินอาหารไทย หรือจะมาบาร์บีคิวปิ้งย่างกันเนาะ บางคนก็ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันชาตินอร์เวย์เนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศสวยมากเลย สวยมาก บรรยากาศนี่แบบ มันจะเป็นเรือเป็นรถนะจ๊ะ นี่ค่ะ บรรยากาศเนาะ นี่ค่ะ เขา โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาลงกันใหม่เนาะ โอเค สวยมากเลยจ้ะ โอเคเนาะ จบคลิปกัน โอเคนะจ๊ะ เจ้าบ้าน สวยงามมากเลย โอเค